สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ นี่อยู่กับรายการ Thunder Rock GAMETV นะครับเย่วันนี้มาอยู่กับเกม In the Impossible นะครับกับ น้องผมนะครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดี
อาปะเราไปเลยจะ อ้าวตายก่อนหนึ่งลาย เริ่มแรกตายเลย โอ้ชอทีนั้น น้องพี่ก็ไปก่อนอ่ะ อันนั้นคือตัวประกัน
โหดร้ายช่างอย่างนี้จริง
อาชายเล่นได้ละ
ปาตาตาตาปาตาปาตา แล้วไป
วันนี้มาพี่ลุยเองเอ็มไม่ต้องทำอะไรพี่ลุยเองไปเดินมาดิเร็ว เฮ้ยชายเก็บปืน
เขาขอเก็บตัวอะไร เก็บไป
อ๋อ ไปชุบ
แล้วเขาจะเก็บไปไงอะอยาก
เปล่าคือไม่ได้เก็บปืนคือชุบขึ้นมาเฉย เอาก็คือมั่วอีก เฮ้ย นี่ไงฟันแม่ง
ฆ่าเลย
ไปแล้ว เย้ จบไป mission หนึ่งนะครับเย้สวัสดีครับ
แต่เขาตายแค่สอง
พี่ไม่ตายว่ะ โอ้ง่ายจัง
ไปก็ด่าไปน้อง
เองอะต้องกดขึ้นตรงนี้ให้ทันไม่นั้นคือมันก็ ใช่อย่าเพิ่งทำอะไรเดี๋ยวเองไปอยู่ตรงนั้นไว้เดี๋ยวพี่จะนั่นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อันนี้ได้พวกเราหนึ่งคน พวกเราสองคนอาชายมาได้แล้วชายมาได้แล้ว
ไป
พวกเรา
เฮ้ยอะไรวะแบบนี้
เฮ้ย ไปเลยไปเลย มาอีกแล้ว ทำไมบ้านเอาหมดเนาะ เฮ้ย
เอาเว้ยสงสัย
เกิดอะไรขึ้น
สามีละ ปี
อุ้ย ลุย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  อุ้ยอีบุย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 แม่งเฮ้ยเช้าโอ้ข้างหลัง อ้าเกือบตายโอ้ยระเบิด ชายกลับมา ชาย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 ขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยพี่กลับขึ้นไป
ไปเลยพี่ เดี๋ยวขึ้นไปเองโอเค
โอ้ย เอาตายชายลุย ชายกระโดดชายกระโดด
ผมแล้วเขากระโดดไม่เป แบบสองอันอะ
W
W ยังไงวะ อะไรวะ
กดอีกยิง ไปชาไปต่อชาไปต่อชาไปต่อ ตองต่อไปต่อไป เย่เกิดแล้วมาใช้มาลอง
เฮ้ย
ก็ตายอีก ตองไปใช่ เดี๋ยวเราจะเล่นแค่2ภารกิจนะครับเพราะว่าอะไรวันนี้เป็นวันเกิดน้องผมครับ ใช่ ปาเปิด โอเคครับ
ไม่ตาย
บอสครับ
บอสไม่ตายทุกคนอ่ะ
โอ้ย คุณรู้สึกไงบ้างครับ
จะบ้าตาย
อ่ะปะ
ว่า แล้วเราโดนขังเดี๋ยวเขาจะปามีดเอาไหม
โอเค
3, 2, 1, flex!
กดอันนี้ครับใช้กดตัวนี้ใช้กดตัวนี้กดขายไปก่อนขายไป
Flexing complete!
ใช้กดเร็วลุยต่อ นี่เป็นมีดตัวเดิมดีละ คืน เอา
Bruno Jensen!
เอาพี่ได้เป็นตัวนี้เฉย ตัวอะไรวะเนี่ย เอา
บอมไอเดีย
เลเวล2ตายไปเก็บเซฟข้างชายไปเก็บเซฟข้างล่าง เฮ้ยชายไปเก็บอีกยิง ชายไปเอาชายไปเอาพุ่งไปเอา ได้เป็นนายพล
เอ้ย
ชายอย่าไประเบิด พี่เป็นตัวสายเนี่ย โอ้ยรอพี่ด้วย โอ้ย
ลาลาลา
โอเค น้องต้องขอจบคลิปอย่างนี้เท่านี้ครับขอบคุณใครชอบกด subscribe หรือว่ากดไลค์ที่เฟซบุ๊กได้เลยครับใครชอบเกมเนี่ยก็ไปหาโหลดได้ในที่นี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมฟรีนั้นขอขอบคุณสนับสนุนผู้ใจดีนั้นก็คือคีย์เกมสตรีมครับดิจิตอลดาวน์โหลดนะครับบ๊ายบาย
เรามาเล่นต่อ
นะครับ